สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้ผมกะสีไปเก็บบักส้มผู้ไปให้น้องๆกินนะครับตอนนี้เห็นเด็กน้อยกำลังเล่นอยู่หัน ครับพวกบักส้มผู้ก็อยู่นี่ล่ะพี่น้องอันนี้กล้วยครับพี่น้อง กล้วยที่ตัดวังเสาร์นั่นล่ะต่อจากคลิปอะนะเดี๋ยวเก็บบักส้มผู้ก่อน พี่น้อง เก็บบักส้มผู้ก่อนครับ ครับนี่คือหน่วยบักส้มผู้ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวสิเก็บไปให้น้องๆหน่วยเอาหน่วยที่มันสุกเนาะครับ หน่วยสุกอยู่ไสเนาะบัดนี้ เอาไปให้น้องๆกินแล้วก็เซลขนมไปให้น้องๆนำ บักลาอีหลาพักกันอยู่หันเด้อเดี๋ยวอ้ายสิเก็บบักส้มผู้ไปให้กินเด้อ แล้วก็อ้ายก็เซลขนมไปให้กินนำหันไปทาอยู่กองดินเด้อบักลาเด้อ เดี๋ยวอ้ายเก็บบักส้มผู้ให้ก่อน ทาอยู่หันเด้ออ้ายมีขนมบักหลายหนึงอ้ายจะเอาไปแจก
อุ้ย ดกจังเลยนะคะ
ครับ กำลังถ่ายคลิปครับ ครับมึง เต็มเลยนะครับ นี่ครับ ครับเบิ่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ตอนนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ แต่ว่ากระเซียวขนมไปให้น้องๆนำ มันบ่ทันสุกคัก ครับเบิ่ง ครับเดี๋ยวเฮา เฮาก็ได้หลายเติบแล้วนะครับเดี๋ยวสิเอาไปเอาขนมก่อน ครับเขามาเอาขนม เบิ่งบักหลายหนึ่ง จักห่อ ห้าห่อ เอาให้น้องๆเบิดนี่เมื่อวานน่ะส่วนพวกเด็กน้อยพวก พวกใหญ่กินมันบ่กินนะครับ ใช่แล้วครับ อยากบ่ครับกินได้เลย ครับครับกินได้เลย ครับ อะไร อ้ายมีขนมมาให้แล้วก็บักชมพู่นั่งถ่ายอยู่หั่น อ้ายกำลังถ่ายทำคลิปอยู่ เมื่อวานน่ะอ้ายเอาสู่พวกนั้นกินมันบ่กินนำพวก พวกอีปาย เอาพากันนั่งกิน อ่ะ กินขนมบักหลายหนึ่ง
ไม่ได้
พากันกินเร็ว กินเลยกินเลยเอาคนละห่อครับ
ผมครับ ครับ
บรรยากาศบ้านๆครับกับเด็กหน่อย ครับน้องๆเอามาให้น้องๆกินมื้อวานนะพวกใหญ่มันบ่กินเลยนะครับ ครับบรรยากาศดีอยู่ กินเลยกินพูละห่อเลยเอาพูละห่อเร็ว นี่ครับ เอาคนละห่อเลยไม่จักห่อ นี่นี่ไผสิเอาเอาเลยไผสิเอากินเอาไปกินน้ำกันเด้อ
อันนี้ไม่
แซ่บบ่บักส้มผู้
แค่
พากันเล่นจักคนนี่ห้าคนแม่นบ่
แม่ครับ ตอนแรกหก
แกะเลยกินเลย ถุงมันเอาไปถิ่มกินแล้วเอาไปถิ่มเมื่ออาจจะเอาไปถิ่มให้
ครับ
ถุงตัวนี้เอาไปถิ่มถังขยะ
ครับ
เดี๋ยวเนาะน้องน้องอีหยังก่อน
นางลมครับ
ครับ เอาไปถิ่มถังขยะเด้อ น้องอาร์ตเนาะ กินเลยเด้อน้องน้องเติ้นน้องต้นบ่น้องต้นเนาะ ครับการู้สึกดีนะครับ ครับมาเบิ่งต้นบักหมี่เฮือน ข้าเจ้านะครับนี่ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ไผอยู่เฮือนใดเนี่ยนี่โอ้อันนี้น้องอีหยังก่อ
นางต้นไม้ครับ
โอ้น้องไม้หมาใหญ่เบิดแล้วเด้เนาะ
มาตาย
อันนี้น้องหยังมาแต่ไสกว่านี้
อันอันนี้นางตอง
อันนี้น้องตองเนาะ น้องตอง ครับมึงน้องๆ
จะเจอมัน
ครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย